สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ วันนี้น้อยหนาตื่นขึ้นมา หิมะตกค่ะ โอ้โห ดูสิคะ ก็เลยนำภาพบรรยากาศหิมะตกมาให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ทุกๆปีน้อยหนาก็จะ เอา วิดีโอของหิมะนะคะ ที่ตกในบ้านของน้อยหนามาให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ดูสิ มะเขือ โอ้ยมะเขือเทศค่ะ ตายแหงแก่เลยจ้า แข็งแบบ อื้อหือ คือแบบแข็งเอาไม่อยู่เลยจ้า ดูสิ บริเวณบ้าน โอ้โห เดี๋ยวจะพาไปดู บริเวณตรงนี้นะคะ <laughs> ขาวไปหมด โอ้ย ดูสิคะ เกินไปเกินไปเนาะ ก็ว่าอยู่ทำไมเมื่อคืนนี้นอนหลับ อื้อหือ มันหลับอร่อยเหลือเกิน โอ้โห ขาวไปหมดเลยจ้ะ ดูสิ ตรงนั้นเป็นผัก อะไรอ่ะกะหล่ำจ้ะ ปลูกกะหล่ำไว้ <laughs> แต่กะหล่ำเนี่ยเขาทน หนาวได้ดีมากๆเลยนะคะ โอ้โห ดูสิ ราสเบอร์รี่ก็ อืม ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลย หิมะมาก่อน โอ้ย หนาวมากเลยนะคะ เนี่ย ตอนนี้ก็กำลังตกปล่อยๆอยู่นะคะ ดูท่าทางแล้ววันนี้เหมือนจะตกทั้งวันเลยค่ะทุกคน อู้ ดู เป็นไงคะ หนาวมากค่ะ หนาวมาก ตกไปทั่วเลยค่ะ น้อยนาเนี่ย อยู่ออกจากบ้านของน้อยนา อยู่ออกจากห่างจากตัวเมืองนะคะ ทุกคน ห่างจากตัวเมืองประมาณ ถ้าขับรถไปก็ เอ่อ แปดนาทีนะคะ ถึงสิบนาทีก็ถึงในตัวเมืองนะคะ เราก็อยู่นอกเมืองค่ะ หิมะมันก็ จะตกหนักหน่อยค่ะ มุมนู้นดูสิคะ โอ้ บ้านก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเรา บ้านเราเนี่ยมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ บริเวณข้างนอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะ ดูแบบรกๆ โอ้โห เดี๋ยวพาไปดู มุม มุมนู้นนะคะ หน้าบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ พื้นนี่แบบ อื้อหือ เป็นน้ำแข็ง ดูสิคะทุกคน อุ้ย หนาวมากแข็ง โอ้ เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่สเปนนะคะ บ้านของน้อยหนา ดูผัก ตรงนั้นก็มีผักนะคะ ดอกกุหลาบนี่แบบ อื้อหือ แข็งไปหมด โอ้ย แข็งแข็งแข็งหนาวหนาวหนาวจ้า ดูรถทุกคน อืม เฮ้ย ไม่รู้ทนอยู่ได้ยังไงค่ะ ตั้งหลายสิบปี เป็นคนชอบความร้อนค่ะ เราเกิดมาจากที่ร้อนนะคะ ไม่รู้ว่าทนอยู่เข้าไปได้ยังไงเนาะ ดูสิ เออ นี่ว่าจะปลูก เอ่อ อะไรคะ ว่าจะปลูกผัก อ้าว ปลูกกระเทียมนะคะ ยังไม่ทันได้ปลูกเลย หิมะมาก่อน อันนี้ดอกกระหล่ำจ้ะ ดอกกระหล่ำดูสิ หิมะปิดดอกนาง โอ้ย ไหนดูสิ เป็นไงลูก ว้า โอ้โห ดอกกระหล่ำนี่เขาก็อึดนะคะ อึดมากเลยนะ ไม่ตายนะคะ โอ้ย พอหิมะไปเนาะ เขาก็จะกลับมาเป็นในสภาพเดิมนะคะทุกคน เฮ้ย ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปหิมะตกใส่บ้านของน้อยหนานะคะ <laughs> แล้วก็ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจน้อยหนานะคะ ในการทำคลิปต่อๆไป ก็น้อยหนาก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วยังไงนะคะ น้อยหนาต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ หนาวมากมือนี่แบบโอ้โหแดง แข็งไปหมดเลยค่ะทุกคน <laughs> แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>